สวัสดีครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับ สวยมากนะครับ สิบหกแรงยิงครับ สีดำครับ รุ่นเดียวกับสีทอง แต่ว่าอันนี้มาสีดำนี่นี่เป็นเหล็กนะครับ นะครับนี่ก็นี่มีเป้านะมีศูนย์ศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็งอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็มีศูนย์หน้า ศูนย์หน้าข้างบนกับศูนย์ข้างล่างนะครับ ศูนย์เล็งนะครับ ซึ่งสวยมากรุ่นเดียวกับตัวสีทองสิบหกแรงยิงนะครับซึ่ง ซึ่งเหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กเหล็กอย่างดีนะมีที่จับนะสองอันครับผมมีลูกเบลลิ่ง อันนี้ข้างในสองข้างหน้าสองตัวข้างหลังสองตัวลูกเบลลิ่งนะครับ ราคาก็พิเศษอยู่แค่พันแปดร้อยห้าสิบ ส่งไปทางเก็บเพิ่มร้อยหนึ่งอันนี้ยืดหดได้นะฮะแล้วก็ท้ายพับได้ด้วย ท้ายพับได้นะครับนี่ครับ ไม่มีสีทองกับสีดำมีสองรุ่น สองสีนะครับอ่าสวยมากนะครับสนใจติดต่อนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับขอบคุณครับ สวยมากครับแล้วก็จะเอาเดี๋ยวนี้มีแถมเลเซอร์ให้ตัวหนึ่งด้วยครับ